อีกรอบครับ ใส่หูให้เพิ่นอีก มักหลายเลยทีนี้ ขยับไม้ท่วงหัวขึ้นอีก ประมาณ สองเส้น สิขึ้นบ่ล่ะครับ แต่ลมมันยังคือมาผิดทางแนวนี้เนาะ อ่ะไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ แต่มันบ่ขึ้นครับผม ก็ยังเอียงไปคือเก่าอยู่ครับ แต่ก็ไคแหน่หน่อยนึง อ้าอ้าอ้าลงมาแล้วครับผม หัวหัวสักหัวกันได้ ไปแล้วครับ แวบหอดกีดินมับ นั่น เหมือนเริ่ม มันคือขึ้นยากแต่ละ เฮ็ดให้เจ้าของเล่นนี่สิเป็นแนวนี้ เฮ็ดให้ผู้อื่นบัดคือ เทศเทื่อเดียวหนึ่ง บ่ต้องแก้ไขยากเลย มันคือเป็นจั่งซี้เนาะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ ตรงหน้าเพิ่นไถ มีแต่ก้อนขี้ไถ ย่างก็ย่างยาก บ่แม่นหน้าข่อยดอกครับ หน้าเขาเจ้า แต่มันอยู่ หน้าบ้านพอดี เฮ้ย หรือเป็นน้ำไม้อันนี้บ่ครับ กล้องก็คือบ่โฟกัสเนาะ นี่ครับ ไม้หางนี่ครับ นี่นี่ครับมองนี่ สองตัวนี่ครับผม มันน้อยบ่ มันเลยกลายเป็น เฮ็ดให้ว่าวหนักหัว <coughs> เพราะว่ายามนั้น เวลาเพิ่นถืกลมคอยนี่เพิ่นสิหม่อมหัวลงอย่างเดียวเนาะ แม่นบ่ครับ ผมก็บ่รู้ว่ามันใดดอก เฮ็ดมั่วๆไปซั้นแหละ ประมาณนี้ครับว่าว ปีกนี่เมตรห้าสิบครับ แต่อกกลางนี่สิอยู่ประมาณเมตรสามสิบ กับหางก็สิอยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบสาม ประมาณนี้ครับ แต่ลมมื้อนี้ก็บ่ดีเพราะมันใดนี่ครับบ้าน บ้านผมเล่นอยู่ทางหลังพอดี มาแล้วครับลมมาแล้วครับ ทำไมมันขึ้นยากแท้ ติดตามครับผม ลมยังบ่มาอยู่ครับรอสักครู่ครับ เอาละครับ โอ้ยลมเปลี่ยนทิศครับลมเปลี่ยนทิศ ลมมาทั้งพี่ครับผมบัดที่นี่ งงเลยครับแต่ผูกเชือกไว้พุ่น มันสิขึ้นไปลอยให้บ่ ลมเอ้ยลม สัตว์โอกมาแล้วครับผมครับไปอยู่ค่ะ อ่ะ ดูครับ แต่ว่าวครับอาการไปส่งนี่ครับ <laughs> ลมมาแต่ทั้งปีครับผม ไปต้นไม้ต้นนี้ก็เงียบแถวมาแล้ว นี่นะครับประมาณนี้ครับแถวบ้าน บรรยากาศยามเช้าประมาณเก้าโมงเช้า แดดพอครึ้มๆพอให้หู้ว่ามีแดด ลมบนมีครับมื้อนี้ แต่ลมล่างมันบ่มี ถ้าแล่นเอานี่ อาจจะขึ้นให้แล้วป่านนี้ แต่เล่นผู้เดียวครับ แล่นบ่ได้ แล่นบ่เป็นผู้เดียว โอเคครับเดี๋ยวคันมันขึ้นจั่งใดก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อครับผม